สวัสดีค่ะ นี่คือสาระแน Chanal ที่จะพาคุณไปสาระแนสาระแนในทุกเรื่องที่คุณอยากรู้นะคะ และวันนี้ค่ะ น้องๆในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ก็เรียกร้องมามากเลยนะคะ ว่าอยากให้พี่สาระแนจังเนี่ยสรุปสารละลายก่อนที่จะสอบกันค่ะ ตามคำเรียกร้องค่ะ โดย ใน บทสารละลายเนี่ยพี่สาระแนจังขอแบ่งเป็น2 part นะคะ โดย part แรกเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าสารละลายคืออะไร ค่ะ สารนะคะในสารของเราเนี่ยมันจะแบ่งได้เป็นสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม โดยสารเนื้อผสมเนี่ยมันจะเป็นสารแขวนลอย ในขณะที่สารเนื้อเดียวเนี่ยมันจะแบ่งได้เป็นสารบริสุทธิ์และสารละลาย สารบริสุทธิ์จะแบ่งต่อได้เป็นธาตุและสารประกอบค่ะ ซึ่งพระเอกของเราที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือสารละลายนั่นเองค่ะ มารู้จักสารละลายต่อเลยนะคะ สมบัติของสารละลายเนี่ย สารละลายจะมีองค์ประกอบอยู่2ส่วน คือส่วนที่เรียกว่าตัวละลาย และส่วนที่เรียกว่าเป็นตัวทำละลาย สารละลายเป็นสารเนื้อเดียว มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวไม่คงที่นะคะ เขียนสูตรเคมีไม่ได้ และที่สำคัญคือความหนาแน่นไม่คงที่ โดยมันจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารละลายค่ะ เวลาที่เราต้องการจะแยกตัวละลายและตัวทำละลายนะคะ เรา จะต้องรู้ก่อนว่าสารละลายเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3สถานะคือของแข็งของเหลวและแก๊ส โดยองค์ประกอบเนี่ยถ้าหากว่าตัวทำละลายและตัวละลายเนี่ยมีสถานะต่างกัน ให้ยึดหลักที่ว่าสถานะของตัวใดที่เหมือนกับสารละลาย ตัวนั้นจะถือเป็นตัวทำละลาย แต่ถ้าหากว่าสารตัวใดที่สถานะต่างจากสารละลาย จะถือเป็นตัวละลายทันทีค่ะ กรณีที่2 ถ้าหากว่าสารองค์ประกอบทั้งในสารละลายนั่นน่ะมันมีสถานะเหมือนกันเลย ตัวที่มีปริมาณมากกว่าเราจะถือเป็นตัวทำละลาย ส่วนตัวที่มีปริมาณน้อยกว่าเราจะถือว่าเป็นตัวละลายค่ะ เรามาทดสอบนะคะ ค่ะ มีสารละลายตัวหนึ่งสถานะของเหลวนะคะ ซึ่งทั้ง4ตัวเนี่ยถือเป็นสถานะของเหลวเหมือนกัน โดยสาร A เนี่ย มีปริมาณ 10% สาร B 20% สาร C 30% และ D 40% ฉะนั้นบอกได้เลยค่ะว่าตัวละลายเนี่ยจะต้องเป็นสาร A B และ C ในขณะที่ตัวทำละลายก็คือสาร D นะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ ฟิวส์ไฟฟ้า ฟิวส์ไฟฟ้านี่เป็นของแข็งนะคะ จะประกอบไปด้วยดีบุก 25% ตะกั่ว 25% และบิสมัท 50% ซึ่งองค์ประกอบทั้ง3ตัวเนี่ยจะเป็นสถานะของแข็งด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าสถานะเดียวกันกับสารละลายเนี่ยให้ยึดตามปริมาณ ฉะนั้นตัวละลายก็คือเป็นตัวที่มีปริมาณน้อยก็จะเป็นดีบุกค่ะ และตะกั่ว ถ้าลายมือไม่สวยก็ขออภัยนะคะ เพราะมองผ่านกล้องแล้วรู้สึกว่าเขียนลายมือแย่นิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตัวทำละลายเนี่ยเราจะพิจารณาจากสารที่มีปริมาณมากนะคะ ซึ่งก็คือบิสมัท ค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ น้ำโซดา น้ำโซดาเนี่ยสถานะเป็นของเหลว น้ำสถานะของเหลว และคาร์บอนไดออกไซด์คือสถานะก๊าซ ลองนึกถึงไปนึกย้อนไปนะคะ ถ้าหากว่าสารองค์ประกอบสถานะต่างกัน ถ้าเหมือนกับสารละลายก็คือตัวทำ ถ้าต่างจากสารละลายคือตัวละลายนะคะ ฉะนั้นเราก็จะบอกได้ว่าตัวละลายคือคาร์บอนไดออกไซด์ และตัวทำก็คือ น้ำ ง่ายใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูต่อค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ต่อก็คือสภาพการละลายได้ของสาร เป็นปริมาณของตัวละลายที่สามารถละลายได้ในตัวทำละลายที่กำหนดปริมาณในเงื่อนไขที่กำหนดให้นะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อสภาพละลายได้เนี่ย 1 คือธรรมชาติของตัวละลายและตัวทำ ถ้าสารมีลักษณะคล้ายกันหรือเหมือนกันเนี่ย มันก็จะละลายกันได้นะคะ 2 อุณหภูมิค่ะ จะมีผลต่อสภาพการละลาย และ 3 คือความดัน โดยปกติความดันเนี่ย ถ้าหากว่าเพิ่มสภาพการละลายก็จะเพิ่มนะคะ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการละลายได้ 1 คือการคนค่ะ เป็นการเร่งให้สารละลายได้เร็วขึ้น 2 คืออุณหภูมิ ยิ่ง อุณหภูมิถ้าสูงก็คือสารจะละลายได้ดีนะคะ แต่สารบางชนิดก็คืออาจจะเป็นข้อยกเว้น ถ้าหากอุณหภูมิต่ำ สารอาจจะละลายได้ช้าลงหรือน้อยลงก็ได้ และ 3 ก็คือการแบ่งย่อยสาร พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับสารที่มีขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ถ้าหากสารที่มีขนาดเล็กเนี่ยจะมีพื้นที่ผิวมากกว่า จึงทำให้สามารถละลายได้ดีกว่านะคะ ค่ะ แล้ว สุดท้ายค่ะ ลองมาดูแบบฝึกหัดของสารละลายกัน ค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดเนี้ยพี่สาระแนจังนำมาอยู่ 1 ข้อนะคะ ค่ะ โดยเป็นสภาพการละลายได้ของสาร 2 ชนิดนะคะ คือสาร A และสาร B โดยอุณหภูมิที่กำหนดให้คือ 40 องศา 70 องศา และ 90 องศา ค่ะ ความสามารถละลายได้ในน้ำ 100 กรัมนะคะ มาดูโจทย์กันดีกว่าค่ะ ถ้ามีสาร A และสาร B อย่างละ 30 กรัม ละลายได้ในน้ำ 300 กรัม อุณหภูมิ 40 องศา สารใดจะอิ่มตัวพอดี และมีสารใดตกตะกอน ถ้าตกตะกอนนี้ตกตะกอนกี่กรัมค่ะ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ โจทย์เขากำหนดปริมาณสารให้เราว่ามีอย่างละ 30 กรัม และน้ำ ที่สารทั้งสองตัวจะละลายคือ 300 กรัม เราก็จะมาดูสภาพการละลายได้ของสารที่อุณหภูมิ 40 องศาก่อนนะคะ ที่อุณหภูมิ 40 องศา สาร A ค่ะ สาร A ที่น้ำ 100 กรัม สาร A ละลายได้ 8 กรัม ฉะนั้นน้ำ 300 กรัม น้ำ 300 กรัมนะคะ สาร A ละลายได้ ก็คือ 8 กรัมคูณ 3 ก็คือ 3 เท่านะคะ เพราะว่าน้ำ 100 กรัมละลายได้ 8 กรัม น้ำ 300 กรัมคือ 3 เท่านะคะ ก็คือคูณ 3 ไป ก็จะได้เท่ากับ 24 กรัม ในขณะที่ 3B ค่ะ น้ำ 300 กรัม 3B ละลายได้ 40 องศา 3B ละลายได้ 10 กรัมค่ะ ฉะนั้น 3 เท่าของ 100 กรัมน้ำ ตามตารางที่กำหนดก็จะเป็น 10 คูณ 3 นะคะ ก็จะได้เป็น 30 กรัม ฉะนั้น สารตั้งต้นที่เขากำหนดให้สาร A เนี่ย สารตั้งต้นก็คือ 30 กรัม แต่ A ละลายได้จริงๆแล้วคือ 24 กรัม ฉะนั้นสาร A จะตกตะกอนเท่ากับ 6 กรัมค่ะ ส่วน 3B นะคะ สารตั้งต้นกำหนดให้คือ 30 กรัม ละลายได้ 30 กรัมพอดี ฉะนั้น 3B จะไม่ตกตะกอนนะคะ ก็คือเป็น0 เป็นสารละลายที่อิ่มตัวพอดีค่ะ ง่ายไหมล่ะคะเด็กง่ายไหมล่ะคะ คราวนี้มาดูต่อค่ะ ข้อ 2 สาร A และสาร B ละลายในน้ำ 200 กรัมที่อุณหภูมิ 70 องศา เมื่อลดอุณหภูมิลงเหลือ 40 องศา สารใดจะตกผลึกออกมาและตกผลึกออกมากี่กรัม ข้อนี้บอกได้เลยค่ะว่าเราต้องคิดปริมาณสาร A และ B ที่ละลายได้ในน้ำ 200 กรัมก่อน มาเริ่มคิดนะคะ 200 กรัม น้ำ 200 กรัมที่อุณหภูมิ 70 องศา สาร A จะอยู่ที่ 70 องศา 200 กรัม ฉะนั้นสาร A จะอยู่ที่ 12 คูณ 2 นะคะ เพราะว่าน้ำ 200 กรัมคือ 2 เท่าของ ที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ คือในน้ำ 100 กรัม 100 กรัมละลายได้ 12 กรัม ฉะนั้น 200 กรัมเราก็คูณ 2 เข้าไปนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 24 กรัม ในขณะที่ 3B ค่ะ ที่อุณหภูมิ 70 องศา 3B ละลายได้ 7 กรัม ในน้ำ 200 กรัมก็จะอยู่ที่ 14 กรัม จากนั้นเขาบอกเราว่า สารละลายตัวนี้จะลดลงมาเหลืออุณหภูมิ 40 องศา ฉะนั้นเราคิดอุณหภูมิ 40 องศานะคะ ในน้ำ 200 กรัมก่อน อุณหภูมิ 40 องศาในน้ำ 200 กรัมเนี่ย สาร A จะละลายได้อยู่ที่ 8 คูณ 2 นะคะ เพราะว่า 200 กรัมคือ 2 เท่าของที่กำหนด เท่ากับ 16 ส่วน 3B ค่ะ 3B จะอยู่ที่ 10 คูณ 2 นะคะ ฉะนั้นจะอยู่ที่ 20 กรัม เมื่อเปรียบเทียบกันค่ะ เมื่ออุณหภูมิ 70 องศา สาร A ละลายได้ 24 กรัม เมื่อลดอุณหภูมิลงเหลือ 40 องศา สาร A ละลายได้เพียง 16 กรัม ฉะนั้นคำตอบนะคะ คำตอบก็คือสาร A เนี่ยจะตกผลึกค่ะ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยละลายไปเยอะ พอลดอุณหภูมิลงมันน้อยลง ฉะนั้นสาร A ตกผลึกอยู่ทั้งหมด 24 ลบ 16 นะคะ ฉะนั้นตอบ 8 กรัมค่ะ ส่วน 3B นะคะ 3B ถ้าสังเกตนี่คือ 70 องศา 14 กรัม แต่ถ้า 40 องศา 3B ละลายได้ถึง 20 กรัม ฉะนั้น 3B จะไม่ตกผลึกนะคะ เพราะว่ายิ่งอุณหภูมิลดลงสามารถรับได้เพิ่มเท่าไหร่ก็คือ รับเพิ่มได้ 20 ลบ 14 ก็คือ 6 กรัมนั่นเอง เห็นไหมล่ะคะ เรื่องสารละลายไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ หลังจาก part แรกนะคะ พี่สาระแนจังก็จะไปต่อ part 2ซึ่งเป็นความเข้มข้นของสารละลายค่ะ จะเป็นวิธีการคำนวณแล้วพี่สาระแนจังจะนำโจทย์มาให้น้องๆนะคะ ลองวิเคราะห์แล้วลองฝึกคิดดู ยังไงแล้วอย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่สาระแนจังขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้น้องๆโชคดีในการสอบทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ